สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 22 มิถุนายน คุณได้ 7 ถ้วยกลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็น 8 คทานะคะ ก็วันนี้คุณพิจิกสามารถที่จะเคลียร์ ภาระอะไรต่างๆนะคะ ที่ทำให้คุณวุ่นวายมานานนะคะ ในช่วงหลังนี้นะคะ ก็สามารถเลือกที่จะโฟกัสอยู่ที่สิ่งที่มันเป็น priority ที่สำคัญที่สุดได้ ถ้าสับสนก่อนหน้านี้ก็ตัดสินใจได้นะคะ มีความชัดเจน ตัวเขา 8 คทาก็หมายถึงการสื่อสารนะคะที่มีประสิทธิภาพทำอะไรได้ตรงตามเวลามองว่าถ้ามีปัญหากันคือคุยกันรู้เรื่องแล้วแหละนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นไพ่ make the effort อาจจะหมายถึงการพยายามนะคะ หรือว่าการเสียสละนะคะ เพื่อความรักหรือว่าเพื่อคนรักนะคะ น่าจะมาจากฝ่ายของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาได้ไพ่แห่งการเจรจา เขาน่าจะมาบอกคุณในเรื่องของข่าวดีที่มันเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์นะ ต่อจากนี้นะคะ พลังงานความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็ไม่มีอะไรที่จะต้องวิตกกังวลนะคะ no need to worry นะคะ มันจะ work out ออกมาดีนะคะ